ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม <coughs> นะครับ อันนี้เป็นแปลงฝรั่งนะครับ อันนี้เป็นแปลงออกซิดานะครับ เป็นซิดาไส้แดง นะครับ แปลงที่สองนะครับ อ่าอันนี้อายุก็ สิเล่าแปดเก้าเดือนนะครับ ก็สิประมาณนั้นนะ พอดีผมปล่อย <coughs> เริ่มปล่อยเอาลูกแล้ว นะครับก็สิมีพวกหลายๆชุดแน่นะครับ ที่ปล่อย ปล่อยแล้วพร้อมกันบ่พร้อมกันอันนี้มันร่วงนะครับ เรื่องปกตินะครับฝรั่งไส้แดงอันนี้เป็นหงเป่าสื่อนะครับ ตอนนี้ผมขยายอันนี้เป็นแปลงที่สองนะครับ แปลงนี้มีอยู่เก้าสิบห้าต้นนะครับ มีเก้าสิบห้าต้น แต่ว่าเป็นแปลงที่สองนะครับ แต่ว่ารวมๆแล้วตอนนี้ขยายไปอยู่ราวๆสามทั้งของเก่าของใหม่นำประมาณสามร้อยห้าสิบต้นนะครับ อยู่ราวๆสองร้อยเอ้ยสามร้อยห้าสิบต้นนะครับ เต็มแปลงแล้วนะครับ นอกจากหาเสียบของมองหันมองนี้นะครับ <coughs> พื้นที่นะครับ อันนี้ซุ่มที่ห่อแล้วนะครับ อันนี้ ห่อไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หน่วยเริ่มใหญ่แล้วนะครับ ลูกมันสิเริ่มใหญ่แล้วนะครับ อันนี้ห่อที่หลังนะครับ อ่าตอนนี้อายุมันอยู่ซ้ำนี่นะครับ ประมาณแปดเก้าเดือนนะพอดีผมก็ <coughs> บ่ได้ไว้ลูกหลายนะครับ ต้นมันยังน้อยอยู่นะครับ อ่านี่ฮะ แต่กระดาษเปื่อยมันละ <laughs> นะครับ ลูกมันก็ยังอันนั้นอยู่ ต้นมันยังน้อยอยู่ก็เลยไว้ลูกหน่อยนะครับ ประมาณก็ประมาณสองสาม สองสามหน่วยนะครับบ่เกินห้าหน่วยนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ขนาดของต้นเนาะ นะครับ แล้วแต่ขนาดของต้นนะครับ มีขี้นกมีอย่างตอนนี้ดอกก็ติดดอกไปเรื่อยๆนะครับ มีอยู่สองแบบที่เฮ็ดนะครับ แบบหนึ่งก็คือว่าว่าสิลองให้เป็นชุดเบิ่งนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็ว่าสิเฮ็ดไปเรื่อยๆเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดนะครับ ผมก็อยากขายซุมื้ออยู่แต่ถ้าเฮ็ดเป็นชุดมันก็เป็นเงินก้อนนะครับ <coughs> ก้อนก็ก้อนว่าจริงดอกก็ค่อยๆเก็บไปขายคือเก่านะครับ ค่อยๆเก็บเก็บไปขายคือเก่านี่ดอกบานหมดแล้วนะครับ ซุมนี้นะครับ อันนี้ดอกมันบานแล้วเก้าสิบห้าต้นนะครับ อ่าหดน้ำผมก็หดเว้นมื้อนะครับ เว้นมื้อมื้อละประมาณยี่สิบนาทีนะครับ เปิดเอ่อจากปั๊มนะครับ เป็นปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นปั๊มอันนั้นมา <coughs> นะครับ ช่วงนี้ อ่าเบิ่งน้ำยากนะครับ เพราะว่ามันหมอกหมอกมันหลายแล้วบัดที่นี่เฮาห่อไปกับมัน มันมีล่านะครับ เป็นล่านะ <coughs> ตรงบางหลวงผมมันก็ล่า อ่าเป็นล่านะครับ เป็นดำๆไหมจุดอยู่หน่วยไหมอันนี้ซุมนี้มันหน่วยหน่อยอยู่นะครับ หลายๆหน่วย นะครับ ห่อไม้ก็มีนะครับห่อไม้หมู่บ้านนี่ซุ่มกระดาษขาวๆนะครับ ผมก็ห่อมาเรื่อยๆนะ อันนี้เป็นแปลงแรกนะครับโอ้ยเป็นแปลงที่สองนะครับที่ปลูกนะครับแล้วก็มีแปลงสามนะครับแปลงสามแปลงสามกับแปลงสี่นี่เห็ดปลูกพร้อมกันนะครับแปลงหนึ่งสี่สิบแปดต้นแปลงหนึ่งหกสิบแปดต้นนะครับ <coughs> โอ้ยบ่สำบายนะครับ ถึกหมอกก็ไปเลยนะครับ ดอกค่อนข้างดกนะครับ <coughs> ต้องเบิ่งการติดลูกอีกทีหนึ่งนะครับ ติดลูกวันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นแปลงปลูกอยู่ไฮ่นานะครับเป็นเป็นร่องนะครับร่องน้ำก็ไหล น้ำบ่ท่วมนะครับเพราะว่าของผมมันเป็นเอียงเอียงลาดเอียงไปทางด้านหนึ่งนะครับ เขาก็ปล่อยน้ำออกง่ายนะครับ อืม โอ้ย เนี่ยสำบายบ่สำบายนะครับ นี่นะครับ เป็นแปลง นะ มากัดตอนเช้านะครับหกโมงกว่านะครับนี่แดดออก นะครับตะเวนออกนะครับ <coughs> นี่ห่อไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่นก็ห่อไปเรื่อยๆแหละ <coughs> ตัวนี้ก็มีนะครับนี่ อันนี้หน่วยใหญ่แล้วเพิ่นว่า ห่อเต็มแล้วเพิ่นว่าซั่นห่อเต็มแล้วแต่หากปล่อยเอาปล่อยไว้ <laughs> ลองปล่อยไว้เบิ่งครับว่ามันสิเป็นจังไดนะครับเอาไว้แต่กินผมก็ผมก็ลืมมันมีของชุดที่แล้วผมลืมห่อนะครับ มันลืมห่อดอกมันบ่เห็นนะครับนี่ บ่เห็น พอมันบ่เห็นแล้วบัดที่นี่มันไอ้ <coughs> ปล่อยเลยปล่อยมันหน่วยใหญ่เลยนะครับเด็ดก็บ่เด็ดถิ่มได้หางบ่ห่อเสียดาย นะครับ เก็บไว้คือเก่ามันก็ได้กินเด้นะครับกินเจ้าของเก็บไว้กินเองนะครับ ที่ไปกินก็มีต้นน้อยนะครับต้นน้อยที่ผมซ่อมนะครับแปลงนี้เก้าสิบห้าต้นผมซ่อมอยู่ราวๆสิบต้นมั้งนะครับ ซ่อมอยู่ราวๆสิบต้นอันนี้ต้นน้อยนะครับที่เอามาซ่อม นะครับ เป็นกิ่งที่กิ่งที่ตอนเองนะครับ <coughs> กิ่งที่ตอนเองนะ ตอนเองเอามาปลูกนะครับ ข้างล่างกิ่งก็บ่สวยเด้ ของผมเอามาปลูก พอปลูกแล้วก็ อ่าเดี๋ยวมันก็สิมันก็เป็นไปไปตามกาลเวลาแหละครับว่ากิ่งบ่สวยก็ปลูกได้นะครับแต่มันหักสิสายจักหน่อยนะครับ เนี่ย ซุมนี้หน่วยใหญ่แล้ว อืม หน้านี้มันแก่ช้าได้บุนะครับหน้าหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวมันอาจจะสุกช้านะครับ แก่ช้า นี่มีรากพวกดำๆนะครับ ผิวบ่เนียนปานใดนะ นี่ ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ซุมนี้เด็ดออกนะครับเนี่ยมันก็สิมีอันใหม่ขึ้นมานะครับซุมนี้ขึ้นมา เรื่อยๆลองว่าสิลองเฮ็ดไปเรื่อยๆเบิ่งนะครับว่าสิบ่ได้สนเรื่องกาลเวลา นะครับเนี่ย นะครับ บ่ได้บ่ได้สนเรื่องกาลเวลา นะครับ ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เป็นมันประมาณสามร้อยกว่าต้นแล้วแต่สามร้อยกว่าต้นนี่ผมว่าน่าจะสามารถเก็บได้ตลอดเกือบตลอดปีแหละอย่างน้อยๆก็ ถุงสองถุง <laughs> โลสองโลแหละเอา นะครับว่าสิลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับเพราะว่าเงินก็ต้องหาซุมื้อนะครับ เรามีเงินเข้าบัญชีซุมื้อนะครับเงินเข้ากระเป๋าซุมื้อนะครับ มันก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ <coughs> นี่ เก้าสิบห้าต้นนะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะ เพราะว่าตะกี้ผมผมตัดต้นไม้ฝั่งนี้ออก นะครับเพราะว่าต้นไม้ฝั่งนี้มันบังแดดเนาะ ฝรั่งนะครับเป็นฝรั่งที่มักเป็นบักซีดาบักซีดาเป็นผลไม้ที่มักแดดนะครับ แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ยังดีนะครับบ่มีแนวบังเลยนะครับ มันสิใหญ่ไวนะครับ <coughs> ถ้าปลูกหนานี่ก็สิใหญ่สายจังหน่อยนะครับเพราะว่าแดดนะครับ แดดมันอ่อนมันบ่ฮ้อนหน้าฮ้อน มักแดดนะครับแต่หากบ่มักดินแห้งนะครับมันก็มักดินซุ่มนะครับ พวกนี้ต้นใหญ่นะครับต้นนี้ต้นใหญ่ นะครับนี่ดอกก็เริ่มบานหลายๆหลายๆชุดพร้อมกันนะครับ อันนี้เขียวดีกว่าขนาดนะครับนี่ต้นนี้ ห่อไปเรื่อยๆนะครับ เวลาห่อห่อไปเรื่อยๆนะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับหงบ่ซื้อหงบ่ซื้อนะครับ ผมกินแล้วมันมันโอเคก็ก็ก็หลายๆนะผมก็ก็เลยขยายนะครับขยายแต่หงเป่าซื้อนะครับส่วนกิ่งพันธุ์นี่ แล้วเล่าประมาณเมษาพฤษภาเมษานะครับน่าจะมีน่าจะมีไข่ นะครับ ตอนนี้กำลังตอนไว้อยู่นะครับเนี่ย เพียก็มี ครับเนี่ย คุ้มยากยากครับอินซี่เนี่ย เห็นไหมซุมนี้มันติดแล้วนะครับ ซุมมันหน่วยใหญ่มันก็สิติดแล้วนะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ ต้นนี้ย่างหลายเลยนะครับหญ้าก็ตัดได้น้อยเดียวนะครับนี่ ต้นนี้ย่างหลาย นะครับดอกรอบเบื้องตอนติดลูกนะครับ ดอกบานลายนะครับบานจบแล้วดอกก็สิขึ้นเป็นหน่วยขึ้นมาจังซี่ นะครับนี่ก็สิเป็นหน่วยขึ้นมาจังซี่นะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งให้มันซ้ำจากประมาณเหรียญสิบนะครับเหรียญห้าเหรียญสิบนะครับมันก็สิ ฮู้ว่ามันสิร่วงบ่ร่วงนะครับแต่ส่วนมากบ่ค่อยร่วงหรอกนะครับ ก็ร่วงก็ร่วงก็ประมาณ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ของผมก็อยู่ราวๆหก อ่าเจ็ดสิบสามสิบประมาณนั้นนะครับ ถึงสิอ่า บ่ร่วงนะครับ ถึงสิบ่ร่วงนะครับ มีตัวเลือกให้เลือกหลาย คือจั่งซี้นะครับ กิ่งสี่เนี่ยสี่ห้าหน่วยนะครับ นี่ สี่ห้าหน่วย ก็ต้องเด็ดทิ้งอีกคือเก่านะครับ เวลาห่อก็ต้องเลือกเอาอ่ากิ่งหนึ่งอยู่เอายิงกิ่งหนึ่งอยู่ราวๆสอง อ่าสองถึงสามหน่วย กิ่งหนึ่งเอาละเอาหน่วยเดียวนะครับ มันมีสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วย ผมก็เอาแค่หน่วยเดียวต่อกิ่งนะครับ หนึ่งเลยเป็นเรื่องน้ำหนักนะครับสองนะครับอ่า <coughs> มันเฮ็ดให้ อ่าถ้าเราเอาหน่วยหน่อยจั่งซี้นะครับ ถ้าอาหารเราบ่ถึงเอาหน่วยหลายจั่งซี้อาหารเราบ่ถึงมันก็สิ มันก็สิอั่นไอ้เฮ็ดให้ลูกมันหน่วยน้อยนะครับ อืม พอนี้จั่งซี้ผมก็เด็ดเด็ดออกให้มันยาวนี่ครับนี่ มันออกมายาวแล้วนะครับ ผมก็เด็ดออกนะครับ อืม เพื่อสิให้มันเลี้ยงนะครับเลี้ยงแต่หน่วยมันนะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ <coughs> ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ให้เบิ่งเป็นแนวทางว่าเฮ็ดเฮ็ดประมาณใดขนาด อ่า ระยะของของแถวกับต้นก็สามคูณสามนะครับ <coughs> แล้วเราสามคูณสามนะครับ เอามาหาไผมีเป็นแนวทางนะครับ ผมปลูกกับปลูกอยู่ไฮ่นานะครับ เป็นไฮ่นาเลยนะครับ นี่ คันเท่ไง <laughs> ข้างบนเป็นบักส้มนะครับนี่มีหน่วยอยู่เห็นหน่วยอยู่นะ นะครับกำลังเหลืองนะครับ บักส้ม <laughs> แต่โพสต์เข้าไปรอบที่แล้วนะครับบักส้มกับไอ้เพิ่นบอกว่าขาดน้ำนะครับขาดปุ๋ยเพิ่นว่าซั่น นะครับก็สิแม่นคือเพิ่นว่านะมันเป็นแห้งๆนะครับ <coughs> โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับครับ สวัสดีครับ